เออต้องนอนกินเหรอลูก กินเลยลูกเนี่ยแม่ผสมกำมะถันให้กินแล้วจะได้หายขี้เรื้อนลูกนะ ข้าวยางลูก ปีใหม่แล้วทำตัวดีๆน่ารักน่ารักนะแข็งแรงปลอดภัยนะลูกนะนะแข็งแรงปลอดภัยนะแม่แดง โชคดีปีใหม่กันนะลูกนะพระคุ้มครองนะลูกนะ มากินข้าวลูกมา อ่ะ กินข้าวลูกเออ อ่ะแม่วางให้ลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะพี่วัว อ่ะลูกอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะ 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 กินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว อ่ะหนูกินข้าวสิคะ เดี๋ยวแม่เอาให้ลูกน้อยมากินข้าวลูกมา ตัวน้อยมา ตัวน้อยแม่ให้ลูกอ่ะ อันนี้แม่ให้ตัวน้อย อ่ะตัวน้อยกินเลยลูกให้ตัวน้อยกินลูก หนูให้ตัวน้อยกินตัวน้อยมา เนี่ยของตัวน้อยค่ะน้ำตาลให้น้องกินลูกกินข้าวกินข้าวลูก อ่ะ กินข้าว อ่ะกินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวกินข้าวอ่ะจ่อยแม่ให้กินข้าวลูก จ่อยมา อ่ะน้องกี้กินข้าวเลยลูกน้องกี้ก็ลูกคนท้องจ่อยมากินข้าวจ่อยมา จ่อยมาลูกมา จ่อยมาแล้ว กินเลยลูกจ่อยกินดังกินเลย
นะคะคนสวย แม่เอามาให้ค่ะ กินข้าวค่ะลูกอะดุยอะดุย อ่ะให้ลูก กินเลยนะ
โชคดีปีใหม่นะลูกเนี่ย 2 ทุ่มกว่าแล้วกินเลยลูก พระคุ้มครองลูก กินเลยลูก มานี่มาสามสี สามสีแม่ให้ <laughs> เนี่ยสามสีอยู่นี่อ่ะสามสีอ่ะแม่ให้ ขนมขนม ไฟโซล่าติดนะลูก จะได้สว่างสว่างนะคะ กินเลยลูกกินเลยลูก ให้ เออแม่ให้ลูก ตัวน้อยกินเลยลูกดาวขนมไหมคะ แม่ให้ดาวเออน้ำตาลหนมไหมลูกตาลอ่ะ ตาลหนมไหมคะ เอาไหมคะ <laughs> น้ำตาลไม่ชอบกินของแข็ง ตัวน้อยกินเลยลูกเออดูกระดิกหางกระดิกหางเกี้ย น้องเกี้ยด่างอ่ะ ด่างแม่ให้ขนมลูกอ่ะเออลูก นะลูกนะลูกแม่ให้ลูก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
แม่ให้แม่ให้แม่ให้แดงน้อยอ่ะ ให้แม่ให้แม่ให้ แม่ให้ กินเลยลูกกินเลยพี่วัวกินเลยสามสีกินเลยลูกดูกระดิกหาง พี่วัวเอาป่ะแม่ให้ เอาพี่วัวแม่ให้ อ่ะแม่ให้แม่แดง อ่ะ แม่ให้แม่แดงนะคะเอาเลยลูก อ่ะแม่ให้ตาล เอ๊ะ ใครเอาอีกพี่วัวไหมคะ พี่วัวไหม เอาป่ะพี่วัวป่ะ เอาแม่ให้ <laughs> ตัวเล็กแม่ให้อ่ะ หนึ่งสองสาม ตัวเล็กเลย เนี่ยแม่ให้ตัวเล็กเนี่ยอ่ะ เอาเลยตัวเล็กขี้กลัวแม่ตาลแม่ไปหาคนท้องแล้วนะพาคุ้มครองลูกเออแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะ หิวน้ำก็ไปกินนะคะไม่ไปแล้วลูกพาคุ้มครองลูกเออดูอ้อนแม่สิคะดูอ้อนแม่สิคะ <laughs> พาคุ้มครองลูก โชคดีนะลูก แม่ทำบุญทุกวันทำบุญมาฝากพวกหนูนะ อยู่ดีมีสุขนะลูก หนูยางคนท้องตัวเล็กปี2พวกเนี้ยพวกหนูอายุครบขวบหนึ่งแล้วนะตั้งแต่วันที่27นะ Happy Birthday ย้อนหลังลูกอ่ะ Happy New Year ด้วยอ่ะ แม่ทำข้าวใส่ไข่มาให้กินเลยค่ะเออทุกคนท้องทุกคนท้องดิดูปีสองดิตัวเล็กกินเลยลูกแม่เก็บห้องก่อน กินเลยค่ะกินเลยลูกเอออุ่นๆลูกไม่ร้อนนะลูก อุ่นๆกินแล้วจะได้ชื่นใจนะลูกนะเออเออกินซะลูกแม่ใส่ไข่มาด้วยใส่ข้าวมาด้วย ยกอาหารมาเติมให้น้องค่ะเพื่อน เดี๋ยวไฟโฟของ เอาของเก่าออกก่อน เอ้ย อึด เอาของใหม่วันนี้เข้าไป ค่อยๆทยอย โอเค หมดแล้วลูก น้องกินเยอะๆB2กินเยอะๆลูก เปิ้ลนั่งรอก่อนนะมาเก็บอุนจิแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือล้างพื้น นี่น้ำสะอาดละ แล้วเดี๋ยวค่อยกินขนมลูกคนท้อง กี้แม่ไปหาเจ้าน้ำตาลมาลูกนะเจ๊ยเจ๊ย ฮะเจ๊ยฮะเจ๊ยลูกเออคิดถึงแม่ดูสิดูสิดูสิเออจุ๋ยคนท้องโอ้คิดถึงแม่ลูกโอ้จ๋าจ๋าคิดถึงแม่เออโอ้ย <laughs> คิดถึงแม่ดูสิดูสิคิดถึงแม่ดูสิดูสิดูสิเออแม่รู้แล้วแม่ก็คิดถึงพวกหนูจ้าลูกเออจุ๋ยจุ๋ย จ๋าลูกจ๋าคนท้องจ๋าลูก <laughs> แม่รักหนูลูก <laughs> พวกเด็กๆอายุครบขวบหนึ่งแล้วนะ B2 ตัวเล็กฮะหนูเกิดวันที่27ธันวาปีที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันเออ อารมณ์ดีอารมณ์ดีกินข้าวลูก B2กินข้าวลูกกินข้าวลูกกินข้าวลูก จ๋าลูกเดี๋ยวกินขนมนะคะเดี๋ยวกินขนมค่ะเออเออเออเล่นกันเออดูคนท้องสิคนท้องอ้อนแม่นี่นะดูกระดิกหาง <laughs> คนท้องอ่อนแม่นี่นะ ฮะ คนท้องอ่อนแม่นี่นะจื้อจื้อ โชคดีปีใหม่ลูกเอ้ยตัวเล็กตัวเล็กอ้อนแม่นี่นะ ตัวเล็กอะจื้ออะจื้อ อะจื้ออะจื้อลูกเฮ้ยอ้อนแม่นี่นะลูก ตัวเล็กอ้อนแม่นี่นะเออดูดูดูปีนหาแม่ดูปีนหาแม่สิ <laughs> เดี๋ยวกินขนมลูกเดี๋ยวกินขนมนะคะเออลูกเออสวยเราอะสวยลูก <laughs> สวยลูกเออจื้อจื้อลูกจุ๊บอะจุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนแม่เราอะอ้อนแม่จุ้ยจุ้ยบีสองเล่นกับแม่ลูก ลูกตัวเล็กอะ จ๋าลูกจ๋าตัวเล็กบีสองลูก ลูกอ้อนแม่ลูก อ้อนแม่ลูก ตัวเล็กรักแม่รักแม่โอ้แม่ก็รักหนูลูกโอ้เลียแม่โอ้รักแม่ลูก รักแม่รักแม่ลูก แม่ก็รักหนูลูกนะพระคุ้มครองลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะโชคดีปีใหม่นะลูกขวบหนึ่งแล้วนะลูก ขวบหนึ่งแล้วนะคะ นะหนูขวบหนึ่งตั้งแต่วันที่27แล้วนะคะ27 ธันวาหนูขวบหนึ่งพอดีเลยเพราะคนท้องคลอดลูกวันที่27 ธันวาใช่ไหมคะ ลูก อาเบอร์อาเบอร์ ท้องคะ คนท้องคะอะจุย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  โอ้ย แม่กวาดพื้นออกไปหมดแล้วนะคะล้างพื้นให้สะอาดแล้วนะคะลูก เรียบร้อย สะอาดเอี่ยมเลยเพื่อนๆ ทุกจุดค่ะ กวาดแล้วเรียบร้อยจะไม่กวาดไปเก็บข้างนอก อันนี้น้ำก็เติมให้น้องเต็มๆแล้วเปิดแง้มให้กลิ่นคลอรีนออกก่อน นี่น้ำสะอาดเต็มๆแล้วของเล่นอยู่นี่อาหารอยู่นี่เดี๋ยวแม่จะเอาอาหารเม็ดใส่ให้ต่างหากนะคะ เหนื่อย เรียบร้อยแล้วนะคะคนท้องขา สะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเก็บไม้กวาดก่อน เดี๋ยวกินขนมนะคะ แม่ให้คนท้อง <laughs> แม่ให้ตัวเล็ก ปีสองคะ ไปนอนกินแล้วลูก กินเลยลูกกินเลยอาหารแม่ตักของใหม่ให้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวข้าวกินให้หมดนะคะน้ำสะอาดเต็มๆแล้วปิดฝาแล้วเก็บเรียบร้อยเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ เปิดพัดลมให้น้องเพราะว่าอากาศร้อนมากมียุงด้วยยุงมันแอบเข้ามา กินซะลูกกินซะ 4 ทุ่มแล้ว กินให้อร่อยนะลูกพระคุ้มครองลูก น้องคะเดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะลูกนะดึกแล้วนะลูก แม่ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะอันนี้ให้คนท้องอันนี้ให้ตัวเล็ก อ่ะอันนี้ให้บีสองอันนี้ให้บีสอง อ่ะ อันนี้ให้คนท้องอันนี้ให้ตัวเล็ก กินซะลูกเอาให้เต็มที่เลยอ่ะอันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ให้คนท้อง อันนี้ให้บีสองอ่ะกินให้เยอะๆเลยลูกอ่ะกินซะแม่ไปแล้วนะคะพระคุ้มครองลูก พระคุ้มครองนะคะโชคดีปีใหม่นะคะ แม่รักหนูนะคะคนท้องแม่รักหนูนะบีสองกินซะลูกแม่ไปแล้วลูก กินซะ เปิดพัดลมต่อให้เด็กๆเรียบร้อยแม่ตั้ง timer ไว้ละเดี๋ยวพัดลมจะปิดอีก8 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ประมาณ6 โมงเช้ามันจะปิดพอดีเลยลูก นอนกินซะลูกแม่ไปแล้วนะคะพระคุ้มครองลูกเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวแล้วนะ4 ทุ่มแล้วแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย โชคดีปีใหม่นะลูกโชคดีนะลูกจุยจุยจุย